สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่นMscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับช่วงนี้ก็คงจะเจอกันในสุดสัปดาห์นะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็มีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะมากนะครับนอกจากบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วเดี๋ยวเดือนนี้เนี่ยลีกใหญ่ๆจะตามมาหลายลีกเลยนะครับก็รอติดตามกันได้ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคืนวันนี้บุนเดสลีกาสามคู่ไปเริ่มกันที่เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับสิบเอ็ดจะเปิดบ้านเจอกับไมซ์อันดับสิบห้าครับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมีอยู่สามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดทำได้ดีมากนะครับบุกถล่มแวร์เดอร์เบรเมน สามศูนย์ ครับตัวหลักฟิลิปคอสติดนะครับไดชิคามาดะข้างหน้าเป็นอันเดรซินวาแล้วก็มีบาร์โดสเป็นตัวสอดแทรกนะครับฝั่งของทีมเยือนอย่างไมซ์เนี่ยมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดแพ้ขาบ้านให้กับฮอฟเฟนไฮม์ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับแนวรุกมีชอนโบตุสโรบินควายซันแล้วก็ชองมาเตต้าครับเกมแรกที่เจอกันไมซ์เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้แฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่าครับคือจะว่าไปช่วงหลังโควิดนี่ต้องบอกว่าฟอร์มของแฟรงก์เฟิร์ตก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับชนะมาสองเกมติดในขณะที่ไมซ์เองเนี่ยเล่นมาสี่เกมหลังโควิดไม่ชนะเลยนะครับสถิติก็เป็นบอลบ้านใครบ้านมันดังนั้นดูแล้วผมว่าวัดใจแฟรงก์เฟิร์ตครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูในคืนวันนี้ครับ คู่ต่อมาเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอันดับห้าเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกเลเวอร์คูเซ่นมีอยู่ห้าสิบหกแต้มเกมล่าสุดเนี่ยบุกชนะไฟรบวก หนึ่งศูนย์ นะครับตัวสำคัญคาริมเบลาลาบี้นาเดียมอามิรีมุซาดิยาบี้นะครับแล้วก็คายฮาวเวิร์ดยืนหน้าเป้าเหมือนเดิมฝั่งของว่าที่แชมป์อย่างบาเยิร์นเนี่ยมีหกสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มดุสเซลดอร์ฟ ห้าศูนย์ นะครับโจชัวกิมมิช โทมัสมุลเลอร์ซาร์กนาบี้นะครับคิงส์ลีย์โกมองโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อยู่กันครบแถมข่าวดีเนี่ยเตียโก้คันทาร่าจะหายเจ็บกลับมาด้วยนะครับเกมแรกที่เจอกันเลเวอร์คูเซ่นบุกชนะ สองหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมบาเยิร์นถูกยกให้เหนือกว่าคือผมมองว่ามีโอกาสสูงมากนะครับที่บาเยิร์นจะเอาคืนได้ในค่ำคืนนี้นะครับดูแล้วเนี่ยบาเยิร์นกำลังเดินหน้าอย่างมั่นใจนะครับชนะสิบสี่จากสิบห้าเกมหลังสุดในลีกผมยังมองว่าบาเยิร์นดีกว่าครับจะบุกชนะเลเวอร์คูเซ่นได้แน่อยู่ที่ว่าจะหนึ่งหรือสองประตูนะครับปิดท้ายที่เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินอันดับเก้าดอร์ทมุนด์มีอยู่หกสิบแต้มเกมล่าสุดบุกถล่มพาเดอร์บอร์นหกต่อหนึ่งนะครับปัญหาคืนวันนี้เยอะเหมือนกันนะครับมัดฮุมเมลประกันหลังตัวหลักติดโทษแบนแถมมามุดดาฮูดมาโก้ร้อยก็ยังเล่นไม่ได้นะครับยังเจ็บในรายของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็ยังไม่น่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้นะครับทำให้ตัวหลักจะเป็นโทมัสเดอลานี่นารุกมีจารอนซานโชทอกองอาซาจูเลียนบันนะครับเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่มีอยู่สามสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเอาส์บวก สองศูนย์ นะครับบรูโน่รับบเดียคุมทีมดีมากนะครับเรียกว่าหลังโควิดนี่ชนะสามเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับปัญหาเดียวก็คือมาริอัสคุนย่าเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวที่หลักๆที่เหลือจะเป็นมาโก้กรูยิชวลาดิเมียร์ดาริดาลูเกบากิโอนะครับรวมไปถึงเบรัตอีบีเซวิตก็ยังพร้อมลงเล่นนะครับ เกมแรกที่เจอกันเนี่ยดอร์ทมุนด์บุกชนะ สองหนึ่ง ครับแน่นอนก่อนเกมดอร์ทมุนด์ถูกยกให้เหนือกว่าคือดอร์ทมุนด์น่ะเหนือกว่าแน่ครับเพียงแต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มของแฮร์ธ่าเบอร์ลินต้องบอกว่ามาดีมากๆนะครับโอกาสที่ดอร์ทมุนด์จะมาชนะขาดถึงสองประตูผมว่าไม่ง่ายครับ วัดใจเชียร์แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับมีมุมลุ้นมาแบ่งแต้มหรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกินหนึ่งประตูเชียร์แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับสรุปสามทีมคืนวันนี้ครับชอบไปที่แฟรงก์เฟิร์ตบาเยิร์นมิวนิกและแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา at เซเว่น เอ็มScore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ